จะดีแค่ไหนถ้าคุณสามารถสร้างรายได้ง่ายๆจากรอบตัวคุณกับยุคใหม่ของการสร้างรายได้จากการใช้จ่ายของคุณไม่ว่าจะช้อปปิ้งจองโรงแรมร้านอาหารตั๋วเครื่องบินจ่ายค่าน้ำค่าไฟหรือแม้แต่ค่าโทรศัพท์ทั้งหมดนี้ที่จ่ายไปจะกลับกลายมาเป็นรายได้ของคุณทันทีกับสตาร์ทอัพแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์ด้วยแอปช h o p Genix แอปแรกและแอปเดียวในประเทศไทย ธุรกิจแนวใหม่เพิ่งเปิดตัวมาเป็นแอปพลิเคชันตัวกลางที่รวมทุกการใช้ใจ่ายของคุณมาไว้ในที่เดียวสมัครงา่ายเพียงกรอกข้อมูลย,ยืนยัน OTT และดาวน์โหลดแอปเพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานระบบและสร้างรายได้ให้ง่ายกับมิติใหม่ของการสร้างรายได้ไร้ขีดจำกัดด้วยชอปเจนิกสนใจรีบสมัครมาเป็นต้นสายธุรกิจกับเราได้เลยสมัครฟรี คุณชอบชอบชอบจินิกเราชอบชอบแต่บอกเลยว่าอย่าเพิ่งชอบถ้ายังไม่ได้ชอบผ่านชอบจินิกไม่ต้องงงทุกการชอบผ่านชอบจินิกคุณจะได้สินค้าในราคาที่ดีกว่าเพราะทุกรายการสั่งซื้อคุณจะได้เงินคืนบอกได้เลยว่าคุ้มสุด ที่สำคัญชอปทินิคมีสินค้าและบริการให้เลือกช็อปหลากหลายรายการครอบคลุมทุกการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋าเครื่องสำอางรองเท้ากีฬาสบู่ยาสีฟันทีวีตู้เย็นโทรศัพท์โต,ต๊ะทำงานหนังสือโน้ตบุ๊กตั๋วเครื่องบินจองโรงแรมประกันร,รถยนต์จ่ายค่านา้ำค่าไฟยังได้เลยเพียงแค่คุคณเข้าแอปช็อปจินิกกดเข้าร้านค้าที่คุณถูกใจเลือกสินค้าที่เล็งเอาไว้แล้วชำระเงินแค่นี้คุณก็จะได้สินค้าในราคาดีดี พร้อมแคชแบ็กเงินคืนง่ายแค่นี้เองแคชแบ็กที่ได้จะถูกนำไปรวมที่บัญชีของคุณซึ่งสามารถถอนเป็นเงินสดได้ภายหลังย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 ังไม่หมดแค่นี้ช็อปจินิกเอาใจสายช็อปยกขบวนโปรโมชั่นสุดคุ้มเตรียมมาถล่มคุณอีกเพียบนอกจากนี้คุณสามารถสร้างธุรกิจผ่านช็อปจินิกได้ง่ายๆเพิ่มกำไรให้คุณได้อีกลิงก์อยู่ตรงหน้าคุณแล้วรออะไรล่ะคลิกเลย ช็อบจินิกสินค้าเยอะราคาดีมีเงินคืนช็อปจินิกคนเนี้ยชื่อบอนติดโซเชียลมากๆวันๆไม่ทำอะไรนอกจากกดโทรศัพท์แต่บอนกลับมีคุณภาพชีวิตที่ดีเวอร์ขับรถเปิดประทุนใช้แบรนด์เนมกินหรูอยู่สบายได้เที่ยวรอบโลกเพราะอะไรน่ละล่ะมีอยู่วันหนึ่งระหว่างที่บอนท่องโลกออนไลน์เขาบังเอิญไปเจอคลิปแนะนำพลับ p ิชเชอร์แอป บอลดูจนจบแต่ทำไม่จบแค่นั้นเพราะท้ายคลิปบอกว่าคุณสามารถสร้างธุรกิจผ่านพ r ับปิเชอร์แอปได้ง่ายๆบอนสนใจแล้วทำการคลิกลิงก์ทันทีหลังจากวันนั้นการท่องโลกออนไลน์ของบอนก็เปลี่ยนไปว่าแต่บอนสร้างไรายได้จากพ r ับปิเชอร์แอได้ยังไงผมจะเล่าให้ฟังครับพ r ับปิเชอร์แอปที่ว่านี้เป็น Social Commerce ในยุค New Normal ที่มากกว่าอ e ีคอมเมิร์ซทั่วไปครอบคลุมไม่ใช่เพียงแค่สินค้าแต่ยังรวมบริการโรงแรมสายการบินหนังสืออาหารเรียกได้ว่าครอบคลุมทุกการใช้ชีวิตบอนได้เลือกสินค้าและบริการของพลับปิเชอร์แอปที่เขาสนใจแล้วนำลิงก์จากพลับปิเชอร์แอปไปโพสตผ่านโซเชียลของตัวเองทั้งใน f a c e b o o k YouTube Instagram t i k t o k รวมถึงเว็บไซต์อยู่มาวันหนึ่งเกดนั่งดูคลิปใน Facebook ถ่ายไปถ่ายมา กามาเจอโพสต์ของบอลที่ลงขายคอลลาเจนเกดสนใจแล้วสั่งซื้อผ่านลิงก์ของบอลทันทีหลังจากเกดชำระเงินเรียบร้อยบอลจะได้คอมมิชชั่นจากการขายโอนเข้าบัญชีแบบอัตโนมัติเช้าวันต่อมาฟลุกกำลังหาที่พักในภูกเก็ตเลยเซิร์ชหาทาง o o g l e เผเอิญไปเจอโพสตแนะนำที่พักของบอลฟลุกคลิกเข้าไปดูจากนั้นทำการจองที่พักแล้วชำระเงินคอมมิชชั่นก็โอนเข้าบัญชีของบอลอีกบ่ายวันเดียวกันเอ กำลังเล่นทิกตอกตามปกติเหมือนทุกๆวันจนไปเจอโพสต์ของบอนที่ขายเครื่องสำอางจบปัญหาสิวเอสนใจกดเข้าลิงก์ทำการสั่งซื้อแล้วชำระเงินบอลก็จะได้คอมมิชชั่นเพิ่มขึ้นอีกสรุปคือถ้าเต้ซื้อจกักรยานไฟฟ้าผ่านลิงก์ของบอลทางเว็บไซต์อารมซื้อแผ่นเกมผ่านลิงก์ของบอลทาง YouTube ต้นซื้อหนังสือผ่านลิงก์ของบอลทาง i ิน t a g r a m ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหน บอลก็จะได้คอมมิชชั่นในทุกยอดการสั่งซื้อยิ่งคนเข้าไปสั่งซื้อผ่านลิงก์ของบอลมากเท่าไหร่ก็ยิ่งได้ค่าตอบแทนมากเท่านั้นนี่แหละต้นเหตุที่ทําให้ชีวิตของบอลดีดีสามารถสร้างรายได้เร็วที่สุดในยุคนี้โดยไม่ต้องออกจากบ้านแม้แต่ก้าวเดียวที่สําคัญคือทําได้ง่ายมากใช้แค่โทรศัพท์เครื่องเดียวก็ได้ละสนใจสร้างธุรกิจผ่านพรอพิบบชเชอร์แอปคลิกเลย